สวัสดีครับวันนี้วันที่ 5 เมษายน 2564 นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับคุณเอกคุณนกนะครับคุณเอกคุณนกได้เอารถแจ๊สนะครับเข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า 60 นะครับรอบคัน 80 นะครับ แล้วก็ทำการติดป้ายทะเบียนกันน้ำนะครับแล้วก็ ทำขายึดกล้อง ใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับคือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ SCR 20 นะครับปกป้อง UV 400 UV1 UVA UVB ได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดนะครับได้ 96.8% แสงสว่างส่องผ่าน 16% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ จากแสงอินฟราเรดนะครับได้ 96.8% นะครับส่วนรอบคันนะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic SCR 05 นะครับ 80% ปกป้อง UV 400 UV1 UVA UVB ได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดนะครับได้ถึง 99.8% นะครับแสงสว่างส่องผ่าน 8% นะครับ นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในนะครับสดใสสบายตัวสบายตานะครับแล้วก็คือบานหลังนี่ก็ 80% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 UVA UVB ได้ 100% เช่นกันนะครับมืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับ แล้วก็บานข้างก็เป็นฟิล์มV-GARD 80% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 UVA UVB ได้ 100% นะครับมืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับคือฟิล์มบานหน้าของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ SCR 20 นะครับ 60% ปกป้อง UV 400 UV1 UVA UVB ได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดนะครับได้ 96.8% นะครับนี่คือฟิล์ม ที่ทำให้เราสบายตาส่วนบานข้างนะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ 80% ปกป้อง UV 400 UV1 นะครับ UVB นะครับได้ 100% นะครับปกป้อง UV ได้ 100% นะครับ นี่นะฮะ นะครับดูรอบๆนะครับ และนี่นะครับคืออีกฝั่งหนึ่งนะครับของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า 60 รอบคัน 80% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 UVA UVB ได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ 99.8% นะครับนี่คือฟิล์มที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเป็นฟิล์มนวัตกรรมของอเมริกาแท้ๆนะครับเป็นฟิล์ม Super Nano Ceramic นะครับเดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับ และนี่คือโดยรวมของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ บานหน้า 60 รอบคัน 80% นะครับเมื่อเราทำการ ติดฟิล์มเสร็จนะครับเราจะข้ามไปที่ร้านกาลาดตองแปดนะครับเพื่อทำการล้างรถลงครีมฟื้นฟูนะครับแล้วก็เอามาจอด ตากแดดตรงนี้นะครับเพื่อทำการเก็บฟิล์มเพื่อที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจที่จะติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับวิธีสังเกตฟิล์มเซรามิกนะครับจะต้องไม่มีแสงสะท้อนเกิน 8-10% จะต้องปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 8-10 ปีนะครับแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเราจะทำคลิปดีๆนะครับออกมาให้ความรู้กับท่านลูกค้าและเพื่อนๆนะฮะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องถาวรออโต้ชอปใน YouTube ด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ